33 34 35อ44เอ45 55เนาะอะบ่ต้องนันก็ได้เออประมาณไเด้อ55แล้เนาะหาซืมประมาณ10ปลายเมอืีเเงินไเได้แล้วได้แล้วเออได้บ่ได้ได้เ อ้าโจ้เขงนะฮะตองไหมปุ๊บปเจ็ดสิบเมตรเนี่แหละประมาณเจ็ิเมตรที่น่องเนาะอุ้ยอืมจดอบเออแต่ไล่กว่านี้ยังแหงบ่ยังแหงมาตรงไหม่ีโอ้ต่อไหมนี่พี่น้องต้องอาทีมกันเออตออไหมเป็นผู้วัน ม่เนอะมาไ,ได้แล้วลอ,องตัดก่อนเนาะขุดอีกก่อนน้องใหม่สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องบดซิคล์ทีคนที่เคารพหักแพงเด้อยินดีตอนครับเคารสู่สง่งอ่าบ่อนึกพับไหลเนาะตอนนี้อ่าบ่อนึกกับน้องใหม่สีไปเบิง้ดนนบบงดินเนาะว่าเป็นมีแต่เบิ้งดินเนาะสมาแพ็ก อ่าไส้น้ําที่ต่อจากอันนี้พี่น้องเนาะนี่เออมื้อเช้านี้บนี้ก็ได้ซื้ออันไส้อันโตโยหรือว่าไส้ไส้ข้อยางหั่นน่ะเออต่อ่าน้ํานี่ไปพุ่นไปอันเฮือนหม่ของนองใม่เนาะเออซีฮดฮดดินให้มันมันมันแข็งกันนะฮดหน่อยนึงแล้วก็เตียแล้วก็เอาอ่าอย่างไม้ตําเออเ อโหว่าตรงนี้กับฝนกรบื <throne tones> huh? Without, ้อเลยเนาะอือ <thin> กันนี้นี่ฝนโค้ง่นโอ้โฮะบัต้องให้มันไกลเลยนึงตอนนี้เออเพื่อมันโยมันจะมันจะยดลงมันจะย้อนลงนะอืมชิมัวนี่บบว์ไวจักเม็ดเนาะเมื่อกี้ว่าจะเอา ทเท่ามาแท็กแต่ว่าเขาแท็กอยู่นี่ก่อนเราคันหกสิบเมตรไปเจ็ดส <ใน S 1> ิบเมตร <ใน S 1> มเทากับตัดเนาะอืมเราจะต่เราจะเอาแต่ส่วนที่เราจะต้องการมาใส่นในนั่นนะพี่น้องเนาะอืมไปเมื่อเหร่มันบ่มีไม้เม็ดพี่น้องเนาะแท็กประมาณนี้กันเนาะห,หนึ่งสองมาทำไมสามสี่ห้า 6กเจ็ดหาบ่มีใบแมตบ่มีใบเมตพี่น้องนอนลำบากงแปดหนบ่บก้าเอ่อสิบสิบเอ็ดองสิบสามสิบสี่สิฮะไปทันี้ไปสิ 17เจ็าประมาณนอะอได้อยม,มันตรงน้น 6. 6. องสิบแปดสิบเก้าเศร1เออ้อันนี้มันยังมักต้กินได้บอ,อืมกินได้เอ็ดเสู้ไปทางนี้ไปดิเศสามไปทางนี้โอ้ให้แม่น้องไม้แป้งก,กันได้น้องไม้ น้องไม้ือไม่น้องไม้ไม่ออไอเข้า่วนแท้นนีไปดึงเด้ออ่าได้หอกัลเมก่อกี้ใส่แ้่เนาะลองดูะส่ส่อสองส่สามส่สี่มาอไบอสอืแล้วเพื่อน้เอายังมาเจกโอ้ เดี๋ยวเราจะมัดให้น้องไม้ก็ได้เศแล้วเศษห้าเหกเศษเจ็ดเศษแปดเศเก้าสเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสหเอาหน่อยแท็กสามสิบเจเมตรแล้ว 38เออโอฮู้ดิ38แล้ว39เออ40อ่ะประมาณเอาก็ได้อื41 42ครับบ่มีแมเมตรเด้อพี่น้องเนาะลำบากจักหน่อยเด้เออ43อืมโอ้44เอ่า45เอ่า46 47่48 49 50แน่ถูกต้องบอ่แต่ว่าประมาณ560นี่นะอ่า51แนบ่แน่น52 53 54 50 ห้าสิบห้าเออห้าสิบห้าหรอน้องไมห้าสิบห้าเด้ออาบอต้องนั่นก็ได้เออประมาณเท่าไหร่เด้อห้าสิบห้าเลรอนะอหาซิมประมาณสิบปลายเมตรอืมดีเอาเ้ปลายเมตรห้าสิบห้าเป็นรีอเจ็ดสิบเลยอืมอืมน่ะเจ็ดสิบเลยพอดีละเอออาเจ็ดสิบเลยตงไนตัดเด้อุกเด้เจ็ดสิบฮอตพอดีเจ็ดสิบเลยบอต้งเปล่าลายแล้วอขึ้นมเลยัอ่าขึ้นไปเลยน้องไมขึ้นไหนบุกฮ เย็บนี่คือกระไรเนี่ยเย็บนี่นเย็บต่อไม้นี่นะนะนเห็นนะมาบ่บ่ไดอันไหมอันทิมร้อยทิมเลยกระไรฮะลองมากันนะให้ไอดีอจับมันฮะ้องเย็บอันนี้นะนบอ่อดยังไงบ่เคยใจบ่ไดเด้งไม่ให้หนังฮะมาตากแดดหนูยัดอ้นึกรลักอันไปไหมอยู่หนู Đấy, bình lắm đây. Để chê đây. Đây, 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 Ừ, đây bó. Đấy. Đấy, ừ. Yeah. Đây, đây, chú. Chê anh hả, đúng mày. Úp. Ừ. mét này lại, bà man chết mét phía nồng nó. Ui. Ừ. Chết. Úp. Uh. Ừ. Không. <laughs> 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 ờ. Bước ngay nước đó. Nước kia anh bỏ. <laughs> ai nước ngay thế bỏ. mày. ừ ประมาณเจ็ดสิมเมตรนะเออเอู้หแทกอันนี้โอ้ยโอ้เห็นคนขั้ววะยังไนงะคือบโคตรแบบนี้จังน,นะเออคตรอันนี้แหละบ้านนั่นแหละจะเอาอันดินมาท่มอีกอืมอะ<ม>ไรตีแบบนี้อ่ะไม่ไม่ควาอนี้ไม่ต้องทาไม่ไงไม่ใส่เออต้องซอกไม้มาใส่อีกอืมคัานม่ีดินจะออกถึนเงิน ท้นนี้อันนี้อืมเขาุดตอนแรกพี่น,อน้องเนาะตอนช่วยในขุดบ่ได้มันเล็ดหอนอ่ามันเล็ดหอนขุดอันี้อีกให้มันให้มันก้วงได้เออมันมันมันก้วงมันให้มัน,มนเยานะเออนี่อันนี้พอ่อนงไม้มาขุดปะบู๊น,นงไม้มาได้มาเบึงอ๋อ น้องไม้เบิ่งทรงรีบปะ่ะประุดหมาูว่านนี่มาก้อนเนาะพี่น้นองเนาะขุดไปอีกให้มันอนันนั้นเนาะเห็ดหลกไก่อยู่ทางนี้เห็ดส่วนอยู่ทางลุ่มนี้นี่กับแม่น้องไม้มาเสียหญ้าอยู่นี่เลรอเด้เสียหญ้าสิปุ๊กพืชปุ๊กพักอ,อยู่นี่มแม่น้องไม้พอน้องไม้มาเสียหญ้าอยู่นี่เพราะแม่นปลูกพักหรือบ่นี่มาเป็นว่านแกนพักหรือบ่บ่แม่นอ่ะไห้มาดังไฟอยู่นี่หน่อยโบ่ฟูขุดอันนี้สิโอ้ อันนี้พุดดินเนี่ยมันเป็นเวียกหนักพี่น้องนะคะต้องคอยขุดไปเธอเล็กเธอน่อยเลยอือต้องเอาตอไม้นี่ทิ้มก่อนีน่ <c oughs> พอน้องไม้แทกไปหันหรอกขุดไปอีกบะไรพี่น้องมันเป็นดินเข้าแล้วเออนี่ดินนี่ตอนนี้มันแข็งแล้วพี่นอ้องเออจากน้อยเอาอัน โซโยมาซนี่ประมาณ70เมตรเนาะจากอันน้ํากอกมาเออโหดๆโๆแล้วบ่ต่ํหรือว่าต่ํก็ได้อืมคนาหดแล้วมันจะมันจะยุบลงเองดินมันจะยุบลงมันจะแน่นเองเออเออถ้ามันก็ขุดก็ยิ่งดีเอาไม้อันนี้นะเอามงมาตัดนี่ไม้ตัดเอา เลยมาตัดนี่แล้วก็เอาอันตัวจับมันนะดามมันใส่นี้แล้วก็เอาเหล็กตะปูมาตอกใส่ตำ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 อืมแต่ไม่นี่เบอรทันเถอะขุดอันนี้ก่อนอันนี้ถือวันแน่นดีเราพี่น้องนี่นะเออบองที่น้องไม่มาตำเหมือนนดน้อยนึงเนาะอือบอนทีบอได้ตำมันก็ยังแน่นพี่น้องนี่เนาะอืมนี่แน่นดีอยู่เพื่อนๆน่าจะได้เนอ่า ไม้ไผ่นี่ยกัดตัดง่ามาันออกก่อนได้ไม่นานนะอู้ไปได้เอากาแฟมาเนาะแล้วกาแฟมาบ่าน้องไม<อ>้ได้อนบอถอนอือโอ้เพาลืมเอาอันนั้นมาเมื่อกี้เนาะอยู่ท่ามันน้องไม่ว่ามีอันจกบเอเราลองมันก่อนทำอะไรนึกเอาโทรศัพท์ให้เอลิ <laughs> ฮะเอาโทรศัพท์ให้เอลิ เอลีฮะบ่เอาคันโฮมเอาให้เอลีน้องไม้มานี้คดนี่มาอ้นึกอ่าถายบ่มาเฮาใส่หียกลงไปก่อนมันสิยากดนี่ซื่อๆแต่ว่ามันยังบ่มีไม้ใส่นี่ก่อนเฮามีแต่คดนี้ก่อนโจกมันหกบ่ค่อยเข้าปานดพี่น้อง Cái khăn chốt này khá là ngay Sao mấy xíu Ai nức khuất mưa đi đâu nè Lèo nè, phụ đề nè nức kiếng bò ní, mà ní ừ. Nóng mai tổng trang ai nức đấy Đó Nóng mai tổng áo ngân hay ai nức đó Đó Ai nức khuất đây nè anh ai nức mình hay thế อันนี้จกบ่ดีเทื่อนี่คันจกดีน,นี่ขุดได้ลายกว่านี้นึงแหงบ่นึงแหงอันนี้เก๊กเนาะทําไมคือบ่เก๊กอันนี้ขุดอันตัวตุนมืนึงได10โตเอาไปเลี้ยง บราดี se ้บราดี้ใครมาโม่ลูกน้องไม่น้องไม่ี่ประมาณเป็นเดือนกว่าที่จังแล้วนะบ๊วยบ๊วมีหาง อืมทำไมเก้งหนอไมาไต่อไม้นี่พี่น้องต้องเอาทิมก่อนนตุกพูดแล้วก็ทัดทิมน้องไม้เก้งเถอ้น้งนองไม้มีแหงหนอน้องแดงเอาไก่เด้อบบกระบอกชึกหัวได้เอ้๊บ ฮึบฮึบตรงนี้เออมาในคุณด,ดูมึงกองก่อนมึงมกอ่อนก่อนแจังไหนมาดิมื่อยบ่จังนี้บ่ทำไมเมือม่อยบ่เมื่อยเมื่อยจากใบเส้นหนึน่งร้อยหนึ่งร้อยบ่ได้กินขา้าวบ่ได้กินขา้าวเถอะเอาเมื่อกี้กินขา้าวเหรอเด็กินต้นให้เขาช่วยมามาดู โควิดเ okay. อาไกเออเอาไม้เป็นผู้อันไม่เด้ะอะไรดิบว่าม,มีส่วนเนาะเอาส่วนมาก่อนเอามีส่วนเถอบอกอันนี้จกมันมันบขอขอ่ค่อยเข้าซื้อพี่น้องเนาะ,นะดินมันอ่อนดีอยู่เนาะเอฟซีทางเมกาอไอเกิดเพ้นเนาะให้อ่าเอาดินมันอันนี้เก็บไว้ไว้นเัอะเนาะมัน อาทมนีกับมันบพอเนาะเออแต่ไอ้เกิดเพิ่นให้อันนี้เก็บไว้ว่อนดินนี่นะเอาผสมกับอันซีเมนต์เลยวะปูนนะพี่นงองเนาะแต่มันจะแข็งนะเออจะเทเส่ทางอันนาบ้านนั่นนะแต่ว่าน่าจะมันมันต้องบพอเอกพี่นงองเนาะเอออันอันเขาขุดไปนี่แล้วมันมันจะทมอยู่นี่อีกพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันจะตั้มเลยห็นบอกอันนี้นะอันนี้จะเป็นดินเก่าเนาะ ดินที่เขาขุดตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะอือนี่ตำนี่มันตำเนาะเขาต้องได้ขุดจะพุดเนาะแต่เทิงคุณมามาท่มนี้แต่อันนี้ยังบบมีไม้ามาคันนี้พี่น้องเนาะอาไมมาคันนี้ก่อนเออเอาจึงขุดดินเนี่ยมาทม่มท่มทุม่มทำง,งานเนาะมาขุดตรงนี้เลยน้องไม้น้องไม้ <น Week S 1> กับฟอนอยูย่ไหม น้องไม่ฟอนไหมตบมือโควิดออาใกล้เนี่ยอันนี้แค่ทดลองเซืรอร์ม่ได้คุดเชื่อแค่เดียวยเออมาดึกบ่มีเวลาต้องได้จ้างคนมาคุด <c oughs> โอ้มือยนึบชินแตกแล้วเอาทำไมจะการคนเก่งนะเห็นบอกในบักกว้างๆหรอเด้บิดีโอสิสิเออเปลี่ยนกันทำไมเมื่อยแล้วอันนี้เห็นนั่นเห็นบอกำเนียร์หรอโอ้มือยนึกแตกแถวต้นอะไรคุณดินหรออันนี้อุ้ยคุณนี่ก่อนเออบ้านกันอู้ทำไมแห้งแต่ น้องไม่มีแห้งเนาะเก่งทรมาดาธทรมาดา <c oughs> อ,อ่ะจ <c oughs> ีมาตักแด้ทีนังก็โอ้ยโควิดไป,ไป,ไ,ปไปยุคพันไปไปยุ่พันไปไปไป,ไปยุคพ่นคนถ่าไป,ไปอือา

ໃສ່ເດເນາະອາປົດມວກໃຫ້ FC ເບິ່ງດູເບິ່ງມາຫມໍອາເຖເມື່ອຍບໍ່ເມື່ອຍອາເຮັດວຽກກໍເມື່ອຍອືແລະມື້ນີ້ FC ດ FC ທີວນອງໄໝເດຂົາຮັດວຽກແຮດວກັຊຂົສສານານ້ອງມຂົ້ິນນອງໄໝມີຮືອນູ เอฟซีผู้ใจบุญเพิ่นจึงฝากเงินมาให้น้องไม่เห็นบ่เขาก็เฮ็ดเวียคือเขาเขาก็มีเงินเดือนเอออเขาก็แค่อ่าเป็นคนที่มีเงินเดือนอ่ากินไปซื้อน้องเออเอฟซีก็บอกแล้วว่าเขาก็ว่าได้อ่ามีอีหยังหนนะแต่เขาอยากช่วยน้องไม่ซื้อันน้องไม่เออเห็นบอกเขาเมื่อยบ่บอแล้วไม่นี้เขาเอาเงินให้น้องน้องก็ต้องอ่าสู้ต่อไปเด้อ ต้องไปต้องไปรถไปเที่ยวอะไรเด้อเขาเอาเงินไหนกันซื้อเขาเออซื้อแต่สิ่งข,ของที่จำเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์เมืม่อแรงเนี่ยนึกไปห้องมอกกัน <c oughs> ไปกวดไปปัวกอนไอ้นึกขุด <c oughs> <c oughs> ดินออกม้หนี่เมือ่อยเลยต้องกินยาก่อนเนาะเป็นไขรเ <c oughs> มือ่อ <c oughs> ังไม่เอาเงินไแรงด้อโดยใจเงินเดือนไหนนึกด้อโดยนึกคดินไหห้าสิบตีฮะห้าสิบพอละดิห้าสิบอันนคุดมดนี่ห้าสิพนเนาะห้าสิล้านโอ้ห้ล้านโอ้น้องมาช่จังบอกนึกคุดินห้าสล้านวาสันพี่น้องมีบอกห้าสิบล้านนะบบมีตอนนี้มีจากเซนห้บบมีฮะห้ากับมีแม่ยังเต องแสน,นึกมือแตกแล้วอ,อยุดไปทีละน้อยอันนี้มันแดดจะซื้อคันมันห่มเนยอันึกแห้งขุดเก่งกว่านี้ซ้ำพอแล้วอันนึ่งฮะ Thôi được không? Ừ Thôi được không? Đi nào, nguồn nè đi đi cẩn Ồ! hết Hãy nhọc sưu, xíu Sẽ hãy hãy xong phần kiếp <laughs> à, Nóng mai có nguồn xong phần kiếp, xong phần kiếp Sẽ hãy nước mất sưu đó anh nước xíu xíu chăng khuất đi nè tắt con đi Hả? đấy <laughs> ເຮົາມາລອງອັນນະເດີ້ມາມັນບໍ່ອອກ hfc ເຫັນດຮັດນກບິ່ບິ່ບຕບິບບບິບບິນົາຄຶຕນຄົອກຕກ່ສະາດກນນາຕກດດນ เบิ่ดมื้อนี้กันจะจกจับอื้อแล้วมันได้ยืมเข้ามาแล้วนี่ต้องมาส่งเข้าก่อมาจิพอมาเฮ็ดเออสิแล้วแล้วเด้ยังแต่คร่งเดียวอืมขุดแล้วก็มามนีกนเออมื้อนี้บนั่นดอกมือดงเลย มือสิแตกพี่น้องเนาะนี่เจ็บบอยนึเจ็บเป่าหอนะเป่าๆๆเห็นยังอ่ะเป่าก่อนเห็นบ่ฮู้หมอกเด้ปหมอกแงปหมอกออกจงมีมนปหมอกออกแล้วเป่าอันนี้น้องมีมนบ่เป่าดูสิีแล้วบ่น้องใหม่เออไปน้องใหม่ไปอันนี้ส่งเข้ากเนาะ อไปทางเก่าเลยเหรหรือ <S <S ไปทางนั้นไปทางนี้นะทางนั้นขุดพวาก็ะดกมันแดดฮอนพอดี่นอนะ้องเนาะขุดก็ไดกวางตราวม,มาพี่น้องเนาะขุดดิ้นสิอๆได้นึ่งเนะออตอนแรกก่อนให้เข้าพอกับแม่มาขุดนะไปปไดไที่อันนี้ก็มันแน่นแล้วเนาะนี่พี่น้องนะเนาะแน่นดีแล้วบ่วาบัวาตำก็ไดมันมันแน่นแล้วอาเอาทอ่อน้ำนี่มันมาขหด,หดเป็นช่วง<ไ>ปเป็นช่วงเลยนะ อ่าแน่นแล้วพี่น้องนาะนี่เนาะอือคือว่าโอเคแล้วทุกบ้านก็ได้แล้วเนาะแต่ใม่ยังบ่มาเถอะเนาะบ่ทันพร้อมเถอะเนาะอ่าเบิ่งเฮาไปจักหน่อยไปตัดอันซายน้ํามันก่อนตัดประมาณ70เมตรนั่นแหละเออ70เมตรบฮอดเนาะคั่นน้อยคั่นนํามาแล้วก็อ่าต่อลเด้อต่อลก็บะฮอดเด้อโดยอ่า โอเคเนาะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนน้องไม่ปิดคลิปก่อนปิดคลิปอันที่กลับแล้วนี่เนาะโอเคพี่น้องเนาะเอ้ามันจะมาแทกอันทรายตัวโยมาฮอดอันบานมาของน้องไม่นี่เนาะวัดซีฮดเนาะเออนำมาก่อนซีฮดเออแต่ว่าเอฟซีเนาะเพิ่นใหไทยไายหวยนี่พี่น้องเนาะอ่าหวยนี่กับก๊อ ประมาณสิบปดเมตรเนาะจากอันบานไม้ของน้องไม้นี่ลงไปพี่น้องเนาะแต่มันมันตื๊บเนาะไอ้เกิดเพื่อนเนาะเอซทางฝั่งอเมริกาเนาะก็ให้บ่านนึกไปอัปเดตไปท้ายให้เพื่อนเบื้องแต่ว่ามันมันตืบมันตืบไปบ่ได้แล้วมันมีเครือไม้หันล้าพี่น้องเห็นบ่นี่นะเออย่านมันมันมีงูไหมยังหะนะเออกระยานอยู่เพราะว่ามันปลาแบบนี้มันจะมักมีอันงูเฮาพี่น้องเนาะเหมือนัันบ่านนึกเ็เห็นตัวนึงเนาะแต่บแา่นอยู่นี้ อยู่อันอ่าอยู่อันทางภาษาป่าษาอันอยู่ยคิวแคมพี่น้องเนาะบันทึกเห็นเนาะเออตัวบักไงเนาะเออนี่ยังมาทันทา,ทางเถอะนึกกับโบปรกาเข้าป่าป็นไรเนาะยานเด้พี่น,อน้องเนาะเออเราเบิ้งมือหน้าก่อนใหยต้องไม่ควรต้องไม่มาทางก่อนเออจึงไปอัปเดตไปไายให้เอฟซีเป็นเบิ้งเนาะอือเออไอเกิดเพื่อนอยู่ทางอเมริกาก็ให้บนันทึกไายให้อ่าเราเบิ้งเนาะอืมโอเคเนาะเอา้า ขอบใจขอบคุณ FC เบ uh ิร์สุขุสุขคนที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจให้เบานึกเนาะขออวยพรให้เอฟซเบิร์ตสุขุสุขคนจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บใหญ่ๆความใครอยากให้มีเนาะให้ลำให้ด้วยเบิร์ตสุขุสุขคนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เบานึกกับน้องใหม่กับคอล่าพี่นอ้องเบิร์ตสุขุสุขคนไปก่อนเนาะสบายดีติดตามน้องใหม่เด้โอ้ยติด <Bye. S 1> ตามน้องใหม่หน่ยเด้อโอ้ยไป